สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Alphard ยี่สิบ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค ram หก rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด CPU แปด core ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ Series นะครับ แล้วก็ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาภาพแบบ สาม มิตินะครับ control กล้องที่หน้าจอได้แบบนี้นะครับ พื้นที่รอบรถชัดเจนนะครับ calibrate กล้องพื้นที่ต่อเนื่องกัน ภาพ สอง มิติปุ่มนี้กล้องหน้านะครับ แล้วก็ adjust ระยะซ้ายขวาให้ กล้องหลังก็ปรับเซตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เห็นกันชนท้าย กล้องซ้ายก็ปรับเซตให้เห็นล้อซ้าย กล้องขวาเห็นล้อขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายและกล้องขวาพร้อมกัน แล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบออโต้นะครับ เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังให้ ออกจากเกียร์ถอยก็ขึ้นกล้องหน้าให้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะขึ้นมุมมองด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา ก็จะขึ้นมุมมองด้านขวานะครับ ในส่วนของระบบความบันเทิงก็เหมือนเดิมนะครับ แอปพลิเคชัน YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็มี Google Map แผนที่นำทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ Android Auto รองรับ Apple CarPlay นะครับ ต่อบลูทูธได้เสียบ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ใส่ซิมได้นะครับ สี่จี ตอนนี้ต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มาดูการประมวลผลเลยนะครับนี่ฟังก์ชันนี้สำคัญนะครับ YouTube ตัวนี้ ซี พี ยู ซี พี ยู แรงประมวลผลไวนะครับนี่ลื่นปืดลื่นปืดนะครับ แบบนี้ ภาพคมชัดนะครับ ความละเอียดภาพ สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย เป็นภาพ ทู เค นะครับ ตัวนี้แล้วก็แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ จอรุ่นนี้ก็จะมีปุ่มเปิดกล้องรออยู่ตลอดนะครับ จะเข้าจอดจอกจากซอยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดูหนังฟังเพลงอยู่แบบนี้ จะดูกล้อง ก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ
Closed off from love, I didn't need the pain.
แล้วก็ปรับมุม กล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ
Once or twice was enough, and it was
ถ้าเป็นจอรุ่นอื่นเนี่ย ดูหนังฟังเพลงแบบนี้จะเปิดกล้องต้องออกก่อนนะครับ แล้วถึงจะไปเข้าแอปกล้องได้ แต่ของเราไม่ต้องนะครับ จะมีปุ่มกล้องรออยู่ตลอดนะครับ ดูหนังฟังเพลงจะเปิดกล้องก็เปิดได้เลยนะครับปิดกล้องก็ปิดได้
Time starts to pass before
เลย แล้วก็เข้าเกียร์ถอยเรื่องเสียงตอนเข้าเกียร์ถอยเราสามารถปรับเซตได้นะครับ จะให้เสียง drop ลง หรือว่าจะให้เสียงปิด หรือว่าจะให้อยู่เลเวลเดิมทำได้หมดนะครับ
with your embrace in this world.
ก็ในส่วนของ Google Map แผนที่นำทางสั่งงานด้วยเสียงได้ เซ็นทรัลบางนาใช้งานสองแอปพร้อมกันได้ กดปุ่มนี้ กดรูปไอคอนนะครับ ได้ไหมเอ่ย กดรูปไอคอน กดพื้นที่ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็
นักร้องสาวสวยผู้ที่กำลังมาแรงแซงรถจอด
ดู YouTube กับแผนที่ ย่อ YouTube ได้นะครับรุ่นนี้นะครับ
ก็คือ
หรือว่าจะย่อแผนที่ก็ดึงมาฝั่งนี้
น้องหมิวปัทมาศรีธัญญาค่ะ
นะครับหรือว่าจะกลับข้างก็แตะสองครั้ง
ได้ล่ะ
แบบนี้ แล้วก็พักแสงหน้าจอได้นะครับ
เขาลบกล้อง
พักแสงหน้าจอ อยากให้ติดขึ้นมาก็แตะพื้นที่หน้าจอ
ปันกันเท่าปันกัน
นะครับ
มา ก็เดี๋ยวมามาไทยแบบไทยๆได้บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ยอมผมบ้านนี่เป็นฝรั่งแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ คันนี้ได้ติดตั้งจอเพดาน
เอาเหอะ
สิบสามจุดสาม นิ้วเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูจอเพดานนิดนึงนะครับ นี่จอเพดาน สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ALPHA COUSTIC นะครับ ตอนเปิดก็ลงมาแบบนี้เลยนะครับ ภาพคมชัดนะครับ สัญญาณภาพต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ รุ่นนี้บางเฉียบนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ภาพคมชัด แล้วก็มี Ambient Light สีฟ้า ถ้าสไลด์ตัวนี้สีขาวนะครับ ถ้าปิดก็พับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ของเรามีสองสีนะครับ มีสีเทากับสีครีม คันนี้เดิมค่าหลังคาของลูกค้าเป็นสีครีม แล้วก็ติดตั้งเป็นสีครีมนะครับ อ่ะ แบบนี้เลย นี่เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ